สวัสดีครับวันนี้เว็บไซต์ ahdisorn.com จะสาธิตการใช้งาน โปรแกรมขายหน้าร้านร่วมกับฟังก์ชัน ร้านอาหารนะครับ แล้วก็ เข้าสู่ระบบ ตามปกติครับ ท่านที่มี ฟังก์ชันร้านอาหารนะครับที่เพิ่มฟังก์ชัน ร้านอาหารก็จะมีคำว่าร้านอาหารแสดงขึ้นมานะครับ ใน การเริ่มต้นการใช้งานนะครับท่านก็ต้องไปเพิ่ม รายการ อาหารนะครับการสินค้าที่คลังสินค้าก่อนนะครับ ในคลังสินค้านี้เป็น ร้านใหม่นะครับยังไม่มีคลังสินค้าเลยท่านก็ไปรับสินค้า ผมจะ สมมติรายการอาหารขึ้นมาเป็น A101 เป็น ข้าวผัด กะเพรา ไก่ ราคาต้นทุนจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับสมมติว่าผมใส่ราคาต้นทุนเป็น ถ้าใส่ก็ระบบก็จะคำนวณกำไรให้นะครับในแต่ละวัน ใส่เป็น 20 บาท ราคาขาย 40 บาท คะแนนสะสม PB นี้ข้ามไปเลยนะครับ สำหรับการสะสมคะแนน ถ้าเราไม่เก็บสะสมคะแนนแล้วก็ไม่ต้องเพิ่ม จำนวนนี้ต้องขึ้นอยู่กับปริมาณ วัตถุดิบของเรานะครับว่าเรา ทำ วันนี้ ทำอาหารอย่างนี้ได้ กี่อย่างสมมติว่าผมทำวัตถุดิบเป็นสัก10 จานแล้วกัน ผมก็เพิ่มไปจำนวน10 ชิ้นนะครับบันทึกข้อมูล ผมรับอีกเป็น A102 เป็น การรับสินค้านะครับ แนะนำให้ใช้ตัว อักษรนำหน้านะครับ เป็นอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ผมว่าสมมติว่าผมเป็น ข้าวผัด ผมเป็นขึ้นต้น A ครับผมใช้เป็น B 01 นี้ผมจะเปลี่ยนเป็น ต้มยำ ถ้ามีรูปก็สามารถเพิ่มตรงนี้นะครับคลิกตรงนี้แล้วก็ เพิ่มรูปได้เลย แล้วก็ไปที่ เราเก็บรูปไว้สมมติว่าผมเก็บรูปไว้ที่ ได ดีเข้าไปที่ไดดีนะครับ หรือถ้าเราเก็บรูปไว้ที่ ผมเก็บรูปไว้ที่เดสก์ท็อปผมก็ไปเดสก์ท็อป แล้วก็คลิกหารูป แล้วก็อัปโหลดได้เลย สมมติว่าผม ก็ ถ้าเป็นสินค้าที่มีบาร์โค้ดอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถสแกนบาร์โค้ดได้เลย เราจะจัดหมวดหมู่ก็ได้นะครับ จัดหมวดหมู่เป็น เครื่องดื่ม สมมติว่าผมเพิ่ม รายการอาหารครบแล้วนะครับรายการอาหารที่เราเพิ่มเข้าไปก็จะ อยู่ในของคลังสินค้านะครับในส่วนของการรับสินค้านี่เป็นบันทึกการรับสินค้านะครับเช่น บันทึกว่าเดือนนี้เรารับสินค้าไปกี่ชิ้นนะครับเราสามารถแท็กดูย้อนหลังได้ เป็นการรับสินค้าสามารถรับสินค้าเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับถ้าคลังสินค้าหมด ตอนนี้ ทางตัวคลังสินค้านี่จะเป็นดู สินค้าคงเหลือนะครับว่าในคลังเหลือเท่าไหร่ สมมติว่าผม มีรายการอาหารครบแล้ว แล้วผมจะเริ่มใช้ ในส่วนของร้านอาหารนะครับผมก็ต้องไปที่หน้าร้านนะครับ คลิกคำว่า ร้านอาหารนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับให้เราไปที่ Table นะครับ เพื่อที่จะสร้างโต๊ะนะครับ ในส่วนของร้านอาหารก็จะมีชื่อโต๊ะนะครับผมไปที่ เพิ่มชื่อ โต๊ะ 1ชื่อโต๊ะอาจเช่น101หรือ A1 หรืออะไรก็ได้นะครับแต่ผมอ่านเป็น ชื่อเป็น โต๊ะหมายเลข1ก็เพิ่มนะครับ2ผมก็เพิ่มนะครับ แล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบ โต๊ะอาหาร มาตรฐานจะจำกัดไว้ที่100โต๊ะนะครับถ้า ร้านไหน เกิน100โต๊ะก็แจ้งเข้ามานะครับเราจะเพิ่มให้นะครับ กดเพิ่มนะครับ ถ้าท่านอยากดูทั้งหมดนะครับท่านก็กดตรงนี้นะครับ ท่านไหน ท่านกดที่ Index นะครับ แล้วก็กดคำว่าที่เริ่มอีกครั้งครับ รายการโต๊ะที่ท่านเพิ่มเข้าไปก็จะ อยู่ตรงนี้นะครับถ้าท่านต้องการเพิ่ม เดี๋ยวผมจะเพิ่ม ถ้าท่านเพิ่มซ้ำนะครับมันระบบจะแจ้งเตือนนะครับว่ามีชื่อนี้อยู่แล้วนะครับ สมมติว่า ผม โต๊ะผมเพิ่มเสร็จแล้วมีอยู่ทั้งหมด7โต๊ะร้านผมมีอยู่7โต๊ะนะครับ ก็ ในส่วนของ การ รับออเดอร์นะครับการรับออเดอร์เราจะใช้การรับออเดอร์ผ่าน สมาร์ทโฟนหรือ tablet นะครับเดี๋ยวผมจะ สาธิตให้ดูอีกครับ ในส่วนของการเพิ่มโต๊ะก็จบแล้วนะครับ เดี๋ยวส่วนต่อไปจะเป็นการรับออเดอร์นะครับ ในส่วนของการรับ Order นะครับ ท่านที่ใช้สมาร์ทโฟนอยู่แล้วนะครับ หรือ tablet ท่านก็เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ ให้พิมพ์ว่า www.ahdisorn.com นะครับ ตามนี้นะครับ ให้ท่าน ใส่เลขที่สมาชิกช่องนี้นะครับ แล้วก็รหัสผ่านช่องนี้นะครับ ของแต่ละบุคคลนะครับ ของพนักงานแต่ละบุคคลจะมีเลขที่สมาชิกต่างกัน เพื่อเข้าสู่ระบบนะครับ ท่านก็จะสามารถเข้าสู่ระบบ แล้วท่านก็ไปที่คำว่าร้านอาหารนะครับ ในส่วนการ รับ Order นะครับ ให้ท่านไปที่ เมนูนะครับสำหรับพนักงานรับ Order นะครับ ถ้าลูกค้าสั่งนะครับ สมมติว่าถ้ามันมีรายการเยอะครับ มันจะมีหน้าต่อไป เป็นลูกศรชี้ไปหน้าต่อไปนะครับ อันนี้มีผม เมื่อกี้ผมสาธิตแค่4รายการนะครับ เป็น Order แค่4รายการ สมมติว่ามีลูกค้าสั่ง ก็ให้รับพนักงานรับ Order นะครับ ก็คลิกที่รถเข็นนะครับ มา ตัว Order นะครับ ก็จะ โดน รวบรวมข้อมูลนะครับ ไปที่หน้านี้นะครับ ท่านสามารถไป กลับไปสั่งได้อีกนะครับ กดที่เมนู จะสั่งน้ำด้วย ก็จะเป็น หรือหาก รายการเดียวสั่งหลายจานนะครับ ท่านก็สามารถคลิกตรงนี้ แล้วก็ เพิ่มเป็น จำนวนเป็น3ได้นะครับ หรือจำนวนเป็น4ก็ได้นะครับ หรือถ้าท่านต้องการ เปลี่ยนใจหรือยกเลิกนะครับ ท่านก็ คลิกตรงกากบาทนะครับ กากบาทตรงนี้จะยกเลิกทั้งหมดนะครับ ผมลองสั่งใหม่นะครับ ไปที่เมนูนะครับ เขา ลูกค้าสั่งเป็นกะเพราหมูนะครับ แล้วก็ น้ำเปล่า ถ้าตรงนี้คือยกเลิกในสินค้านั้นนะครับ ตรงนี้กากบาทข้างล่างจะเป็น ยกเลิกทั้งหมดนะครับ สมมติว่าลูกค้าสั่งแล้ว เราก็เลือกโต๊ะนะครับ ผมเลือกเป็นโต๊ะ2แล้วก็บันทึกนะครับ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ตัวระบบก็จะมาอยู่ที่ หน้าของโต๊ะนะครับ ตัวโต๊ะก็จะบอกว่าตอนนี้สถานะคือ เต็มอยู่นะครับ โต๊ะ2ชื่อโต๊ะ2สถานะเต็ม เราสามารถ ปริ้นตรงนี้นะครับ ปริ้นตรงนี้ ส่งให้พ่อครัวได้นะครับ ก็คือโต๊ะ2มีสั่ง2รายการ ผมลองผมสมมติว่าผม จะสั่งโต๊ะ2แล้วก็ปริ้นรายการให้พ่อครัวเรียบร้อยแล้ว ผมก็กลับไปที่ หน้าแรกนะครับ สมมุติว่ามีอีกโต๊ะหนึ่งนะครับ ผมเป็นพนักงานรับ Order ก็มีอีกโต๊ะหนึ่งก็ สมมุติว่าโต๊ะหนึ่งสั่งเป็นต้มยำ แล้วก็ กะเพรา แล้วก็น้ำ สั่งเป็นโต๊ะ หนึ่ง ก็บันทึกนะครับ ออเดอร์ก็จะเป็นโต๊ะหนึ่งนะครับ ถ้าผมต้องการ ดูทั้งหมดนะครับ ดูในแต่ละโต๊ะนะครับ ผมก็ไปที่ table นะครับ ตอนนี้มี ลูกค้านั่งที่สถานะเป็นเต็มอยู่โต๊ะ1กับโต๊ะ2ครับ ส่วนโต๊ะ3 4 โต๊ะ3 4 โต๊ะ5ว่างหมดนะครับ มีเต็มแค่2โต๊ะ สมมุติว่าถ้าลูกค้านะครับ สั่งเพิ่มนะครับ สั่งรายการอาหารเพิ่ม ตอนนี้ผมคลิกดูรายการอาหารนะครับ ตอนนี้ลูกค้าสั่ง โต๊ะ1สั่ง3รายการ ถ้าต้องการสั่งเพิ่มนะครับ เราก็คลิกที่เมนูนะครับ ถ้าสั่งเป็น กะเพราไก่เพิ่ม เราก็ เลือกเป็นโต๊ะ1นะครับ แล้วก็บันทึกได้เลย รายการอาหารของโต๊ะ1ก็จะเพิ่มขึ้นมา อีกช่องหนึ่งนะครับ เป็น กะเพราไก่ที่สั่งใหม่เข้าไป เราก็ปริ้น แล้วก็ ตัวพ่อครัวถ้าสามารถใช้สมาร์ทโฟนได้ก็สามารถดูจากหน้านี้ได้เลย ไม่ต้องปริ้นกระดาษนะครับ จะได้ไม่เปลือง จากนั้นผมจะไป ใช้ที่เครื่อง PC นะครับ ในการคิดเงิน โอเคนะครับ ในส่วนของการ ชำระเงินนะครับท่านก็ เข้ามาที่ หน้าร้านอาหารนะครับ ท่านก็ไปที่ Table นะครับ สามารถให้ลูกค้าตรวจสอบรายการอาหารที่สั่งนะครับได้ตามนี้นะครับ มีกี่รายการแล้วก็ ราคาเท่าไหร่นะครับอันนี้จะรวมราคาไว้ให้นะครับ สามารถดูได้จากสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับ ชำระเงินนะครับก็คลิกที่ รูป ธนบัตรนะครับผมจะชำระเงินโต๊ะหนึ่งครับ ระบบก็จะมาสู่หน้าแรกของโปรแกรมขายหน้าร้านนะครับท่านก็ รับเงิน จากลูกค้าได้เลย
ขอบคุณค่ะ
ท่านก็ กด Ctrl P หรือ F11 ก็ได้นะครับเพื่อพิมพ์ใบเสร็จนะครับถ้าไม่ได้ตั้งใบเสร็จอัตโนมัติไว้ ใบเสร็จจะใช้เป็นแบบย่อหรือแบบสลิปก็ได้นะครับ ใช้เป็นแบบ A4 หรือเป็นแบบสลิปก็ได้นะครับ สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ ในส่วนยอดขาย ก็ จะแสดง ราคาต้นทุนนะครับ แล้วก็กำไรให้เรา โอเคนะครับ